นะครับ รถยนต์และรถจักรยานยนต์ Honda ครับ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ครับ โตโยต้ามอเตอร์ ประเทศไทยจำกัดครับ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ หมวกกันน็อกเรียวผ้าเบรกเน็กสเตอร์บริสโตนโมโตไทยแลนด์ครับ ดี เอส โฟร์ แดงสายสี่ไทยแลนด์ครับ เอ็ม เอ็ม Bike ครับผม
เรายังอยู่ในรุ่นการแข่งขันเวฟดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูกห้าสามชักเดิมกล่องเดิมล่างเดิมอยู่นะครับ
ยามาฮ่าฟินบ่ายสามครับเมื่อสักครู่นี้ที่คอมเมนต์ถามกันมานะครับ
ฝั่งซ้ายนั้นเป็นโอมสายชิวครับฝั่งขวาเป็นช่างแต้มบุรีรัมย์เฮดท้ายบ้านแพนะครับคือฝั่ง บี โอ้ย
เอา ย
ออกตัว
ลอยทั้งตัวครับ
สับแล้วยกครับเสียเวลาเยอะทีเดียว
เนี่ยฮะพอออกตัวยกล้อเสียเลยครับช่างแต้มบุรีรัมย์ครับท้ายบ้านแพ
โอ้เวลาลึกไป สิบจุดห้าสี่สามเลย
โอ้เก้าจุดหกเจ็ดเก้า